ทุกครั้งที่เราต้องเผชิญกับปัญหาและวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเกิดอุทกภัย ปัญหามลพิษ ราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ตกต่ำ การรถไฟแห่งประเทศไทย พร้อมเคียงข้างคนไทยฟันฝ่าทุกวิกฤตไปพร้อมกัน ทั้งการให้บริการขนส่งผู้โดยสาร และเครื่องอุปโภคบริโภคฟรีในช่วงเกิดอุทกภัย การใช้พลังงานสะอาดทดแทนการใช้น้ำมัน การตรึงราคาค่าตั๋วโดยสาร เพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการเดินทางท่ามกลางภาวะน้ำมันแพง เปิดพื้นที่ให้เกษตรกรได้นำผลผลิตมาจำหน่ายในช่วงราคาผลผลิตตกต่ำ และในวันนี้เพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโควิด-19 กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอเป็นอีกหนึ่งพลังในการต่อสู้กับวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ ด้วยการเปิดพื้นที่ภายในสถานีกลางบางซื่อให้เป็นสถานีแห่งความสุข เป็นจุดให้บริการในการฉีดวัคซีนสำหรับประชาชน ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ไม่ว่าจะวิกฤตใด การรถไฟแห่งประเทศไทย พร้อมยืนหยัดเคียงข้างคนไทยตลอดไป